แจ่ว สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้โอ๋เอ๋ได้ต้มปลากดค่ะ โอ้โห ต้มปลากดใหญ่ ต้มปลากดใหญ่ใส่ผักกะแยงแล้วก็ใส่ไข่มดแดงค่ะ มีแบบเปงนำไข่มดแดงก็ดี ปลากด มีสองตัวเด้อพี่น้อง ตัวน้อยอยู่ลุ่ม อู้ย กดใหญ่พี่น้อง แซ่บๆ กับโอ๋เอ๋เลยค่ะ เว้าแล้วก็กินเนาะค่ะ แม่แย่มาก เดี๋ยวต้องหัน แซ่บๆ เหมือนกันเลยค่ะพี่น้อง แจ่ว เนื้อปลากด โตแบบใหญ่พี่น้อง บ่มีไข่เลย นึกว่าจะไข่ แซ่บๆ กับโอ๋เอ๋เลยค่ะพี่น้อง เราจะไปหามดแดงมาใส่ ได้ไข่มดแดงแบบ <laughs> ไข่กับแม่เป้งกัน สดจะเลย แซ่บ ต้มใส่ข่าอ่อน กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ สุดเท่านั้นล่ะพี่น้อง ไข่มดแดง แซ่บคัก อู้ แซ่บ ปลากดโตเกือบโลพี่น้อง แซ่บแฮง ต้มฮ้อนๆ ซดตอนฮ้อนๆ สุดยอด ความแซ่บ ต้มปลา แซ่บหลาย ลางคนนะ บ่เป็นตาแซ่บดอก กินผู้เดียวนะ กินผู้เดียวก็แซ่บเด้อพี่น้อง ผู้เดียวจั่งใด๋ กินนำพี่นำน้องอยู่เนาะ <laughs> กินกับพี่น้องนำผู้รับชมเบิ่งอยู่เนาะ ก็แซ่บเด้อค่ะ ป๊าด สิโพดเด้อเนาะ ปลาโลหนึ่งกินอยู่ผู้เดียว ผักกะแยงก็ใส่นำเนี่ย หอมผักกะแยงนำพี่น้อง โอ้โห แซ่บไป เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย อากาศก็ฮ้อนๆ โอ้โห ส่วงเอาบ่ล่ะ ส่วงคัก โอ้ แซ่บหลาย แสงก็สิเบิดเพราะแสง กว่าสิต้มปลากว่าสิอุ่นข้าว จนสิค่ำพี่น้อง ซ้ำโอ๋เอ๋สิเลิกงาน ฟ้าวเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดลางเทื่อเฮ็ดแล้วจนบ่อยาก แต่ว่าก็ต้องกิน เพราะว่าเฮ็ดแล้วล่ะ <laughs> สังเกตได้การจากแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง เหงื่อเต็มหน้า โอ้โห แซ่บคัก พี่น้อง มื้อนี้โอ๋เอ๋กินได้ส่ำนี้ค่ะ ต้มปลากดเนาะ โอ้ แซ่บคักพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและสิบ่พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel เด้อค่ะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็ขอกล่าวมาขอบคุณค่ะ